อย่าทิ้งประโยชน์เยอะ เพียงคุณรู้ของเหลือใช้ภายในบ้านนำไปบำรุงพืชผักให้งามได้ สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการใช้ของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับนำมาบำรุงพืชผักในสวนของเราให้งามได้แบบง่ายๆจากสิ่งนี้กันเลยครับการใช้ประโยชน์จากน้ำซาวข้าวของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับน้ำซาวข้าวแบบนี้นะครับจะมีโปรตีนวิตามินคาร์โบไฮเดรตจำนวนมากซึ่งเราอาจไม่รู้แต่พืชรู้นะครับและมีประโยชน์กับต้นพืชมากเลยครับเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับประมาณ10 ลิตรและใช้น้ำซาวข้าวนะครับปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเราเหลือจากการซาวข้าวแล้วใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ ประโยชน์ของน้ำซาวข้าวนะครับมีประโยชน์ในการบำรุงพืชผักให้งามได้แบบง่ายๆเลยครับและเราจะมาใช้ร่วมกับตัวนี้เลยครับเป็นผงชูรสนะครับผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตตัวนี้นะครับจะช่วยบำรุงรากของต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆเช่นกันทำให้ต้นพืชของเรานะครับขั้วเหนียวใบเขียวดอกไม่ร่วงหล่นง่ายผลไม่ร่วงหล่นง่ายเราจะมาใช้ผงชูรสประมาณนะครับ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปรวมกันเลยครับและคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกที และนี่คือปุ๋ยชั้นเลิศช่วยบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆจากน้ำซาวข้าวเลยครับ การใช้ประโยชน์จากน้ำซาวข้าวนำมาบำรุงต้นพืชนะครับเราจะใช้น้ำซาวข้าวที่ผสมกับน้ำแล้วลดราดไปที่ต้นพืช1ขันต่อ1ต้นและลดราดตอนช่วงเช้าทุกๆ7วันเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับต้นพืชเราจะติดดอกและออกผลไวขึ้นขั้วเหนียวใบเขียวดอกไม่ร่วงหล่นง่ายผลไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับนำน้ำซาวข้าวของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับนำมาบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการทำการเกษตรนะครับ